เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ ปี สองพันแปด เลย รูปทรงยังสวยงาม สีสันยังสวย กับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนี่ครับเล่มเอกสารทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับ ราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย เครื่องดีขับทางไกลได้สบายครับ ภายในยังสวยเบาะหนังหุ้มมาใหม่ๆเลย เป็นหนังดำด้ายแดงครับ สีสันยังสวยครับห้องเครื่องสภาพดี คันนี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ รถบ้านก็เกือบ สองแสน ครับ แต่คันนี้ขายเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเครื่องเกียร์ดีความร้อนนิ่งขับทางไกลได้สบายครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่จันทบุรีครับ ท่านใดหารถอยู่โซนนี้ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ